คือยังกินข้าวกลางเที่ยงนี่คือยังใส่ก่อนหมู่บ่ท่าไผเลย
ว่าบ่ได้แล้ว
โอ้
ครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ แลงนี่กินข้าวเด้อครับกับข้าว
เราก็
หลายอย่างครับ ผมบ่รู้ว่ามันเป็นเมนูอิหยังแหน่พี่น้อง ผักนี่ก็ถาดบักใหญ่ครับนี่ อันนี้ก็สิแม่นน้ำจิ้มจักน้ำจิ้มอิหยังครับ เอออันนั้นอยู่ อยู่จานนั่น โคโลเคเลอยู่นี่แม่นหยังน้อครับนี่ อาจารย์
ไก่สวรรค์ครับ
ฮะ
ไก่สวรรค์
ไก่สวรรค์
แม่นครับ
มันเป็นแนวไหนไก่สวรรค์ครับ
มวยมันสำเร็จมาเลยบ่ได้เฮ็ดนั่นแหล้วครับได้กินเลยนี่
โอ้
นั่นไก่สวรรค์
แม่ครัวเฮ็ดไงแม่ครัว
อันนี้เป็นหยังนี่อยู่ในจานนี่หมูบ่ครับนั่น
อันนี้ก็หมูสวรรค์คือ
หมูสามชั้น
หมูสวรรค์มีแต่มีแต่แนวสวรรค์ครับมื้อนี้
กันครับ <laughs>
น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มสวรรค์ครับ
ครับ
อันอันอันนี้ซัวไก่เด้อเนี่ยเอาเอาไปให้
สั่วไก่มาทาง
ผัก
ซัวไก่
พี่ครับ ครับ
ผักนี่ก็ผักสวรรค์ตัวเนาะมันเป็นเมนูสวรรค์เด้
ครับได้ฟรีครับจากศรีสะเกษครับปลอดสาร
อ๋อผักปลอดสารพิษจากศรีสะเกษราศีสไลด์บ่ครับ
ครับอำเภอราศีสไลยยางชุมน้อยครับ
โอ
ครับ
้
แซ่บอันนี้อันนี้ก็มาจากสวรรค์ครับ เห็นไหมครับ
อันนี้ก็มาจากสวรรค์
ครับครับมาจากสวรรค์ครับ ครับ
โอ้มีไอ้หลอดแล้วบ่ฟังบ่ท่าฮอดผู้ใดพี่น้องเอ้ยสางบุบบุบบุบอยู่
บ่เปิดนี่ดอกที่ตรงนี้
อืม
อ่ะ
เอาอันนี้
อันนี้
อันนี้
อันนี้สั่วไก่ครับ
ซั่วไก่ของเซียนกบเด้อขอบ บุญขอบคุณครับนี่ เซียนกบนะครับ เอามากินแลงจากบ้านประปรุน
จากบ้านประปรุนประปรุน
มันต้องใส่รอเรือ
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
รับปืนด้วยนะ
ครับแซ่บแซ่บครับ
ครับผม
มีโอกาสที่ไปกินอีกอยู่เด้อ
ต้องใส่รอเรือ มันต้องได้ทำ
เซียนกบเด้อ นะครับกินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้
โอ้ยแม่คือเอาของหวานมา
อันนี้แม่นยังครับนี่
บ่แม่นที่แตงดิ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ครับ
อันนี้ก็ไก่สวรรค์ก็ยังว่าครับ
ใส่พริกไทย
โอ้ โอ้ย
เพชรโพดไปทางพื้นที่ครับ ผู้เฮ็ดเขาเจ้าก็
ผู้เฮ็ดบ่อยากออกกล้องครับ
ฮะ
บ่ให้ออกกล้องว่าซั่นบ่อยากออกกล้องจักคน
ห่วย
ก็สิมีออกกล้องได้แต่อาจารย์ยศนี่แหล้วกับ
มันมัน
พุ่นละหัวแดงๆทั้งวุ่นนั่งบังแย่หลอดไปนี่ล่ะ
เอามันสิปลอดภัยบ่ล่ะบ้านเฮากินนี่ บ่แม่นเขาใส่ยาเฮาติ
บ่รู้
อืม
อัน
ด้วย
เห็นผลเห็นผลภายในหนึ่งนาที
นี้ อันนี้เมนูบักแข้งว่างอยู่นี่ครับนี่ ทอดปลาร้าครับ ตุ๋นปลาร้านั่นแหละครับหรือหมกนี่แหละครับ
หมกหมกหมก หมกปลาร้าครับ
ครับนี่
แต่เป็นปลาจากแม่น้ำมูลครับ มาจากอำเภอราศีสไลย
โอ้แนวมักอันนี้ไม่ยังครับบ้านนี่เมนูนี่
อันนี้เมนูนี่เมนู
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองสุกครับ
โอ้คือบ่มีลาบเหนียวเนาะ
บ่มีกินดิบครับบ้านนี้ครับ
ห่วย บอกพ่อใหญ่น้อยเพิ่นมักจวดจาดเนาะพี่น้อง ปลาตองลาบเหนียวนี่ผมมักขนาด อันนี้เป็น
เฮ็ดเหนียว อันนี้ปลาร้าบองครับ
แก้วบอง อืมเอาแก้วบอง
ปลาแดกบองปลาแดกบอง
อ๋ออันนี้แหละครับเมนูผมก็สิเป็นตัวนี้แหละอันส่วนตัวสวรรค์สวรรค์ครับถาดผักหลายๆนี่ ก็สิซิมอยู่หรอกครับแต่ว่าหั้งบ่ถนัดพี่น้อง
อืม
นี่แนวถนัดครับนี่ นี่
ฝีมือ
สมพัก
ฝีมือสั่งมาจาก อ่าต่างจังหวัดครับ
เออขั้นสมพักนี่
ครับ
ผักก็มาจากเอ่อหยังก่อน
เอามาจากย่างชุ่มหน่อยราศีสไลด์ครับ
อำเภอ ราศีสไลด์เนาะผักปลอดสารพิษ
ครับ ครับ
แต่ว่าคนขั้นแตะหมู่บ้านนี่นี่ มาจาก
ต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างโอ้ต่างจังหวัดซา
ครับ ปรับปรุงปรับปรุง
มาจากต่างจังหวัดซาอุดรครับ
ครับ
เอออุดรอุดร นี่ครับที่กิน สมผักกับลาบปลาตอง
อืมมกปลาแดก
แล้วก็มกปลาร้านี่แหละครับ หรือมกปลาแดกบ้านเฮาขออภัยเด้อพี่น้องบางคำบ่สุภาพครับ เอ่อส่วน
เอาเขาก็เอิ้นจั่งซี้อีหลี
ซั่วไก่
อืม
อืมปิดท้ายรายการของซั่วไก่ของ
เป็นสูตร เป็นสูตรของ
เอ่อเซียนกบเพิ่น
อ่า ครับผม
อืมทางพุ่นละ
เป็นอาหารหลักของ อำเภอขุขันธ์ครับ นี่เมนูเด็ดของขุขันธ์ครับ
บ่ โอ้ บ่ได้กินง่ายๆแม่นบ่ซั่วไก่นี่
บ่ถ้าพี่น้องบ่ฮักกันอีหลีบ่ได้กินครับ
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวสิไปกินอีกอยู่เด้อเซียนกบ
ครับ
นะครับ คือไก่กันครับเด้อ <laughs> ปิดท้ายรายการอยู่ไสเลย
ของหวานเนาะ
เนี่ย ปิดท้ายรายการ นี่ครับ
แม่หนูมาอย่าง
บวชบักอื้อครับ
บวชบ่คือพี่น้อง
เออนะ
นี่เพิ่นเฮ็ดเองคือกันครับอยู่บ้าน
ครับ
ป้าเราเป็นแม่ค้าก็เลยเอาเอาเอาไว้ครับ เพิ่นที่ขายเบิดสิบ่ได้สิบ่ได้ซิมบ่ได้กินครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนครับ
ลากไว้
ลักไว้
เจ้าของบ่ฮู้เลยไปฮอดตลาดแล้ว เอ้า ถุงของหวานข่อยหายไปไสสามถุงเขาว่า
<laughs> เออ เอาเมนูหยังมาอีกเนาะบาดนี้
น้ำจิ้มแป๊ะซะอันนี้
อันโอ้บาดนี้เอา
อันนี้น้ำจิ้มหวาน
เขาเจ้าคือว่าผักสวรรค์เนื้อสวรรค์เป็นน้ำจิ้มแปะซามาแต่ไสบาด
แปะซาสวรรค์น่ะดิ
โอ้ <laughs> เมนูสวรรค์อ่ะครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ในแรงนี้เนาะแซ่บๆครับ สู้ขู่สู้คนขอบคุณที่ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ อ่ะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆสวัสดีครับ
บ่